<laughs> ใดๆก็ตามทุกคนอย่าลืมถ่ายรูปแล้วก็แชร์ให้กันด้วยนะฮะฝากแชร์ฝากโพสต์ฝากทวิตกันด้วยนะครับผมแล้วก็ติด
อุ้ยคนดูเยอะมาก อุ้ยขอบคุณมากนะคะ
#Merz Aesthetics X อิงล็อต กันด้วยนะครับเดี๋ยวจะเข้าไปดูกันนะ น่ารักเนาะ นี่ เจอเลยครับ โอเค
เต็งหนึ่งเต็งหนึ่งโอ้ขอบคุณสำหรับของขวัญนะคะ
เชิญเลยครับ ว้าว ตึ๊บตึ๊บตึ๊บยังไงดีฮะ นี่ one two three กล้องไหนยกมือนิดนึงนะครับอันนี้วิดีโอหรือเปล่าครับท่านไหนดีท่านไหนดี
ขออภัยค่ะ
โอเคเรียบร้อยไหมครับ เรียบร้อยไหมฮะเรียบร้อยครับขอเสียงปรบมือด้วยนะครับผม แหมน่ารักมากเลยครับแล้วก็ ขอบคุณนะครับทางด้านของเชฟเต็งหนึ่งด้วยนะครับที่วันนี้มาเป็นเรียกว่าเป็น instructor เนาะผู้สอนให้กับพวกเราทุกคนได้ร่วมทำกิจกรรมเวิร์กช็อปสุด exclusive กับ Confident Workshop ในครั้งนี้ครับขอเสียงปรบมือให้กับเชฟเต็งหนึ่งของเราด้วย
ขอบคุณค่ะ
นะฮะขอบคุณมากนะเชฟครับแล้วมีโอกาสเจอกันนะฮะอ่ะส่วนตอนนี้ ทุกคนนะครับ เดี๋ยวเราจะได้ฟังเพลง
อุ้ยเธอเขาจะ
จากน้องอิงฟ้าและก็น้องชาลอตด้วยซึ่งวันนี้เนี่ยโอ้โหตั้งใจเตรียมมานะฮะ
แล้วเขาจะให้คนข้างนอกเข้ามาไหมอ่ะ
300 กว่าเพลงด้วยกันเนาะที่
จริงเหรอ
แต่ list แล้วและดูจากเวลาน่าจะได้ประมาณ2ไหมใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวเชิญแฟนคลับทุกคนนะครับเรามีการเปลี่ยนสถานที่กันเล็กน้อยจริงๆเราต้องไปน้องด้านหน้าแต่ว่าวันนี้เดี๋ยวเราให้ทุกคนครับ exclusive กว่าเดิมเหมือนเป็นการเปิดบ้าน Merz Aesthetic
อย่าเสยได้ไหม
ก็ ได้เลยได้เลยฮะได้เลย
อย่าเสยกระโปรงนะคะ
เนาะ ครับผมโอเค นะฮะ
ยืน
มาเลยครับมาเลยฮะเชิญเลยนะครับแฟนคลับทุกคน มาได้เลยมาได้เลย
อุ้ยกดส่งใครมารับฉันที
เดี๋ยวเก็บภาพไปให้เต็มที่เลยนะเชิญเลยนะครับค่อยๆเดินนะค่อยๆเดินนะ นี่ระหว่างนี้เดี๋ยวรอแฟนคลับอยู่นะครับน้องอิงฟ้าน้องชาลอตมีโอกาสได้เดินเที่ยวชม บ้าน Merz Aesthetic กันหรือยังครับ
ถ้าบางใครก็
ยังเลยใช่ไหมไม่จะบอกว่าถ้ามีโอกาสอยากให้ลองแวะไปชมนิดนึง
ได้
เพราะว่าครั้งนี้เนี่ยถือว่าเป็นครั้งแรกเลยนะที่ทาง Merz Aesthetic ของเราจัดงาน Expo นะครับเป็นของวงการนวัตกรรมเสริมความงามนะครับแล้วก็จะบอกเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้กับทุกคนเนี่ยได้รู้จักกับ
เอาเลยค่ะ
Merz Aesthetic ของเรามากยิ่งขึ้นนะฮะก็จะมีแบ่งออกเป็นห้องต่างๆนะครับแล้วก็จะมีแบบเป็นเลาส์ก็มีนะครับได้ทานขนมได้ทานเครื่องดื่มอะไรแบบนี้ด้วย
ค่ะ
นะครับแล้วก็มีเกมมีกิจกรรมให้ร่วมสนุกงานนี้เราจัดกันไปจนถึงวันที่7 สิงหาคมนี้เลยนะฮะก็5 วันเต็มวันนี้วันแรก แล้วคือวันแรกปุ๊บเนี่ยคือต้องเป็น2คนนี้เท่านั้นต้องเป็นคู่นี้เท่านั้นต้องมาเปิดบ้านต้อนรับแฟนคลับที่มากันแบบล้นหลามขนาดนี้นะฮะวันนี้เราเจออิงฟ้ากับชาลอตอยู่ใช่ไหมทุกคนนะครับไม่ได้ยินเสียงก็ขอเสียงหน่อยได้ไหม โอเค
จะบอกด้านนอกว่าค่อยๆค่อยๆเดินเข้ามาเพราะว่ากลัวลื่นมากเลยนะ
จ๋า
เดี๋ยว
แอบเห็นพื้นด้านหน้านะคะ
รอแฟนคลับก่อน
แอบเห็นพื้นด้านหน้ามันแบบว่ากลัวลื่นนะคะค่อยๆเดิน
ได้เลยครับ โอเค เดี๋ยวเราให้ นั่งชมใช่ไหมฮะโอเค สะดวกไหมทุกคนได้เนาะได้เนาะเดี๋ยวรบกวนนั่งได้ไหมฮะ ดีไหมดีไหม หรอ อ่ะยืนดีกว่ายืนดีกว่าขออภัยขออภัยครับขออภัยครับเดี๋ยวขอเป็นยืนขอเป็นยืนขอเป็นยืนเหมือนเดิมดีกว่าโอเค นี่ อ่ะตอนนี้เดี๋ยวถ้าพร้อมมาให้สัญญาณผมนะได้เลยฮะเดี๋ยวรอแฟนคลับสักครู่หนึ่ง
อันนี้คือมากันเยอะมากเลยใช่ไหม
มากันเยอะจริงมา
เสียดายข้างหน้ามากเพราะว่าตอนที่เห็นรูปคือดอกไม้คือเป็นสวนเต็มเลยแล้วเราอยากไปถ่ายมาก
โอ้โห สวยมาก
แต่จริงๆด้านนอกคือฝนหยุดหรือยังคะด้านนอกยังไม่หยุดใช่
แต่ว่าไม่อำนวย
โอ้มันยังแบบปล่อยๆเล็กน้อยเนาะ
ไหมคะ แอบเสียดายนิดนึง
เนาะไม่งั้นโอ้โหแบบได้ไปร้องข้างหน้าก็จะแบบว่า สนุกมากขึ้นเลยแต่ตรงนี้ก็ถือว่า exclusive นะ
ค่ะ
เนาะตรงนี้ก็ถือว่า exclusive มากๆนะครับ
แต่ว่าในนี้ก็ ถือว่าแบบว่า save เรื่องของฝนแล้วกันนะคะจะได้
เนาะ
save เรื่องสุขภาพด้วย
จริงสำคัญที่สุดนะฮะฝนตกเป็นไงครับหนาวให้ทำไมฮะห่มผ้าใช่ไหมฝนตกให้ อ่ะช่างเลยครับไม่เป็นไรเราก็สาชงให้แล้ว <laughs> โอเค ฮะ
ให้ผมผ้า
โอเค ครับ
ผมเหอะ เป็นห่วงเป็นห่วง
<laughs> ฝนตกให้กางร่มหนาวให้ห่มผ้าที่พูดมาไม่ได้เป็นหมอแต่ว่าเป็น ไม่เคยผิดหวังนะครับโอเค <laughs> เดี๋ยวอย่างนี้ทุกคนอยากจะบอกว่าเดี๋ยวจบจากกิจกรรมตรงนี้เนี่ยก็ยังสามารถไปร่วมสนุกนะฮะตามห้องต่างๆของเราได้นะครับเผื่อใครที่ยังไม่ได้รับกระเป๋าแบบนี้นี่เป็นกระเป๋าที่แบบเป็น limited มากๆในงานนี้ของเราคือเพียงแค่คุณเข้าไปร่วมกิจกรรมให้ครบทั้ง5ห้องนะครับ5 room ของเราตรงนี้นะครับแล้วก็สแกน QR code สแตมคอลเลคชันให้ครบก็จะได้รับกระเป๋าแบบนี้ไปเลยฟรี1ใบนะครับส่วนขนมเนี่ยตัวเครื่องดื่มก็ร่วมสนุกด้วยการร่วมกิจกรรมในบริเวณของ Fun Zone นะครับเราจะมีนี่ฮะเบโร Challenge นะฮะเราจะมี CO Photo Booth แล้วก็เอา Therapy Game ด้วยให้ไปร่วมสนุกกันแล้วก็สะสมสแตมป์ให้ครบ3ดวงก็จะได้รับเครื่องดื่มฟรี1แก้วด้วยเนาะปกติถ้าเล่นเกมนี่ชอบไหมครับ
ชอบมากค่ะ
นะครับ
แต่เมื่อกี้มีก่อนที่จะออกมาตรงนี้ก็คือมีได้คุยกับทีมงานแล้วว่าแบบสนใจมากๆเลย เพราะว่าเรามาทราบว่า Merz ก็คือเขามีความเขาเรียกว่าเกี่ยวกับเครื่องของเทคโนโลยีใช่ไหมคะคืออัลฟาใช่ไหมคะ
ถูกต้องเลย Ultherapy ตัวนี้ฮะ Ultherapy ครับผม เขาตั้งใจชงให้พี่แก้มุกให้ <laughs> Ultherapy เกมนะเป็นเครื่องแบบพวกยกกระชับพวกนี้ฮะ
นัดคิวไว้แล้วเรียบร้อยค่ะ
ครับผมอ่ะและตอนนี้พร้อมแล้วทุกคนพร้อมไหม
ใช่
และตอนนี้ถ้าพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวยกเวทีนี้กับอิงฟ้าและชาลอตเลย
ขอบคุณค่ะ ร้องได้ช่วยร้องด้วยนะคะ วันนี้ขอบคุณทุกคนที่มาหากันด้วยนะคะ ระวังในเรื่องของฝนด้วยละกันนะคะ ตอนกลับ
อีกนานไหม ต้องนั่งท้อใจ อีกกี่ใคร เปิดเพลงรักฟัง ที่ผิดหวังกี่ครั้งถึงพอใจ
ร้องได้ช่วยร้องด้วยนะคะ
เปิดเพลงรักฟัง อยู่คนเดียวมีรักข้างเดียวมันเปลี่ยวหัวใจ มองไปรอบตัวก็ยังไม่เห็นใครทำไมต้องเป็นเรา คอยบอกตัวเองต้องมีสักวัน ที่เจอคนที่เขาจริงใจยังคอยบอกตัวเองว่าต้องมีสักวัน แต่ว่ามันก็ไม่รู้เมื่อไรโปรดส่งใครมารักฉันที
ไม่ต้องเขินคนข้างๆนะคะ
อยู่อย่างนี้มันหนาวเกินไป
น่ารักมาก
อยากจะรู้รักแท้มันเป็นเช่นไร ไม่ร้องจริงเหรอ ใช่ไหม โปรดส่งใครมาเป็นคู่กันที่ไม่ทำให้ฉันเดียวดายช่วยมาทำให้ฉันเข้าใจและได้รักใคร กับเขาสักครั้ง ข้างๆจะเงียบพอสมควร
เปิดเพลงรักฟัง อยู่คนเดียว มีรักข้างเดียวมันเปลี่ยวหัวใจ อ้าวน้องบอกไม่ใช่ ใช่ทำไมต้องเป็นเราไม่ใช่หรอ ยังเหรอ
แอบเห็นหลายคนนะ
พอๆกันเลยนะศิลปินกับ แฟนคลับ
แอบเห็นหลายคนนะคะ ผมค่อนข้างจะเปียกกลับไปอย่าลืม หาอะไรเป่ากันด้วยนะคะเดี๋ยวจะเป็นไข้นะคะ ไข้ที่ชน
คอยบอกตัวเอง ตัว ที่เจอคนที่เขาจริงใจยังคอยบอกตัวเองยัง เราเริ่มใหม่เลยได้ไหมเนี่ย มันก็ไม่รู้เมื่อไรโปรดส่งใครมารักฉันที อยู่อย่างนี้มันหนาวเกินไป อยากจะรู้รักแท้ มันเป็นเช่นไร มีจริงใช่ไหม โปรดส่งใครมาเป็นคู่กันที่ไม่ทำให้ฉันเดียวดายช่วยมาทำให้ฉันเข้าใจและได้รักใคร กับเขาสักครั้ง ช่วยมาทำให้ฉันเข้าใจและได้รักใคร กับเขาสักครั้ง นี่ขนาดคนนัดมาแล้วนะ
โปรดส่งใครมารักฉันทีนะคะก็ มอบให้กับคนที่ยังโสดที่อยู่ตรงนี้ละกันนะคะแล้วก็วันนี้เราไม่ได้มีแค่2เพลงนะคะเตรียมมาอีกไม่ได้มี <laughs>
อยู่กับครัวแล้ว
เรามีทั้งหมด2เพลงด้วยกันที่จะมาร้องให้ฟังนะเพลงแรกก็ช้าๆเซิร์ฟๆก่อนนะฝนกำลังตกกำลังแบบว่ากำลังเข้าบรรยากาศเลยแต่ว่าอีกเพลงนึงเนี่ยจะเริ่มแบบว่า
ไม่แล้วเพลงแรกอ่ะมันขนาดนี้อ่ะแล้วเพลงที่สองมันจะยังไงอ่ะ
เอ้ยแต่เพลง2ได้แน่นอนนะคะเพลงแรกอาจจะเป็น feel แบบว่า เหงาๆนิดนึงแต่ว่าเพลงต่อไปก็จะสำหรับคนที่แบบว่า ตกหลุมรักละกันกำลังแอบชอบใครสักคนหนึ่งนะคะ กับเพลงนี้ในนี้มีคนใจง่ายไหมคะ รีบยกเลย
อย่าไปรักคนอย่ารักคนง่ายเกินนะมันจะเจ็บ อย่าหาว่าพี่สอน
เอาเลยฮะ ใครร้องได้ช่วยร้องนะคะ
ฉัน ก็คนมันใจง่ายก็เลยชอบคนง่าย แต่ทำให้ฉันใจกลัวยิ่งกลัวก็ยิ่งชอบยิ่งชอบก็ยิ่งกลัวรู้ไหมคนดี บางทีเธอก็ใช่บางทีก็ไม่ใช่ดูเธอมีใจให้แต่บางทีเหมือนไม่มีก็เดาใจเธอยากไม่รู้ว่าที่จริงนั้นคิดยังไง อย่าทำให้รักเดี๋ยวมันหลงเดี๋ยวมันรักฉันตั้งหลักไม่ทันเดี๋ยวจะรั้งไว้ไม่ไหวรักมันบังหัวใจทำไง จะดึงออกไปก็ดึงไม่ออกอย่าทำให้คิดถ้าไม่รักฉันสักนิดเข้าใจผิดขึ้นมาฉันไม่รับผิดชอบมาทำให้เขินตลอดถ้าเพ้อไปก่อนแล้วเธอจะว่ายังไง ก็คนมันใจง่ายก็เลยชอบคนง่ายอย่าลืมให้ฉันไว้อย่าทำให้ฉันใจสั่นบอกมาแค่สั้นๆเธอรักฉันเหมือนกันก็ว่ากันไป อย่าทำให้รักเดี๋ยวมันหลงเดี๋ยวมันรักฉันตั้งหลักไม่ทันเดี๋ยวจะรั้งไว้ไม่ไหวรักมันบังหัวใจทำไง จะดึงออกไปก็ดึงไม่ออกอย่าทำให้คิดถ้าไม่รักฉันสักนิดเข้าใจผิดขึ้นมาฉันไม่รับผิดชอบมาทำให้เขินตลอดถ้าเธอไปก่อนแล้วเธอจะว่ายังไง สุดท้ายแล้วค่ะใครร้องได้ช่วยร้อง อย่าทำให้รักเดี๋ยวมันหลงเดี๋ยวมันรักฉันตั้งหลักไม่ทันเดี๋ยวจะรั้งไว้ไม่ไหวรักมันบังหัวใจทำไง จะดึงออกไปก็ดึงไม่ออกอย่าทำให้คิดถ้าไม่รักฉันสักนิดเข้าใจผิดขึ้นมาฉันไม่รับผิดชอบมา ทำให้เขินตลอดถ้าเพ้อไปก่อนแล้วเธอจะว่ายังไง
เป็นไง เป็นไง
ขอบคุณค่ะ
ส่งเสียงกับอิงฟ้าและชาลอตด้วยโอ้โห น่ารักมากๆเลยสนุกไหมทุกคน ฮะ จริงเหรอ
ไม่มีแล้วไม่มีแล้ว
<laughs> โอ้โห
งานหน้างานหน้าจะบอกว่านี่เป็นอีเวนต์เกือบจะสุดท้ายแล้วนะสำหรับพวกเราสองคน เกือบจะสุดท้ายที่แบบว่าเป็นงานแบบว่าเป็นจริงเป็นจังอะไรอย่างงี้เพราะว่า จะมีละครแล้วก็เขาเป็นภาพยนตร์เกิดอะไรขึ้นคะ
ครับผม
ฝั่งนู้นโอเคไหม
เจ้าที่ไม่เห็นด้วย
ทุกคนตื่นเต้นไงฮะ
อ๋อใช่ถือว่าแบบเป็นอีเวนต์เหมือนอีเวนต์ส่งท้ายอะไรอย่างเงี้ย
อื
เราก็ยังคงเจอกันอยู่ค่ะ
ม
เจ้าที่บอกเดี๋ยวมีคนมาจ้างอีก
ตามงานต่างๆได้แต่ว่าอาจจะไม่ได้เป็นแบบอีเวนต์ใหญ่ขนาดนี้ต้องขอบคุณทางเมิร์สมากๆเลยที่แบบว่าเชิญเราสองคนมาในวันนี้นะคะได้รู้อะไรเยอะขึ้นแล้วก็ได้รู้ว่าต่อให้สวยแล้วเนี่ยก็อย่าหยุดสวย
นี่แสดงว่าด้านนู้นมีคนเห็นด้วยนะฮะ
แต่ว่าถ้าอยากสวยมากกว่าเดิมเนี่ยต้องไปที่เมิร์สนะคะเอ๊ะอะไรเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้น
ครับผม
ไม่มีอะไรแน่ค่ะ
คุณไม่มีอะไรเกิดขึ้นฮะคุณอาจจะฮอตมากฮะจนแบบว่าด้านนู้นคือ
อันนี้
ส่งเสียงให้กับความสวยของคุณสองคนครับ
เป็นเสียงที่น่ากลัวมาก
โอเคยังไงตอนนี้เดี๋ยวชาลอตกำลังจะมีผลงาน
ค่ะ
จะเป็นละครใช่ไหมฮะล่าสุดที่ ทำไมคุณตอบแทนเขาเหรอฮะคุณตอบแทนเขาเหรอครับคุณฟ้า
ไม่อยากคุยด้วยอะเหงาเหงา
อ๋อ แม่ลักษณะเหมือนตอบแทนกันนะฮะโอเค พอจะบอกได้ไหมครับว่าอะไรยังไงบ้างครับ
ได้ค่ะก็ละครนะคะเรื่องมนต์รักลูกทุ่งนะคะ2567เปิดกล้องวันที่7สิงหาคมนี้แล้วนะคะก็
โอ้
ฝากทุกคนติดตามด้วยแล้วก็ยังมีผลงานในอนาคตที่ยังบอกไม่ได้แต่ว่าเป็นงานที่ทุกคนแบบหนูรู้แล้วหนูยังตื่นเต้นแล้วก็แบบอยากจะบอกมากๆเลยแต่มันบอกไม่ได้เรียกได้ว่าถึงขั้น go inter เลย
โอ้โห
ก็รอลุ้นเอาละกันนะคะว่าจะเป็นงานของอะไร
อะไรแบบไหนยังไงเนาะก็เดี๋ยวรอติดตามกันแล้วกันเนาะอิงฟ้านะครับผลงานมีอะไรบ้างครับให้อัปเดต
ใช่
ค่ะก็จริงๆก็ยังมีอีเวนต์ให้ได้เจอกันเรื่อยๆค่ะอาจจะได้เปลี่ยน
ครับผม
part จากแบบว่าที่ทุกคนได้เห็นอาจจะเป็นสินค้าหรือว่า Product ต่างๆ อาจจะเป็นในเรื่องของแบบงานที่ดูแบบว่ามีเขาเรียกว่าค่อนข้างที่จะจริงจังมากขึ้นเหมือนพวกเราได้เติบ้โตไปในทิศทางที่เขาเรียกว่าตามความฝันละกัน
โอ อืม
ไม่ว่าจะเป็นใน part ของละครหรือว่าภาพยนตร์หรือว่า Product ต่างๆ ที่อย่างที่น้องบอกอาจจะมีการ go inter มากขึ้นส่วนฟ้าเองก็จะเป็นในเรื่องของหนังแล้วก็ภาพยนตร์ที่ช่วงนี้กำลังแบบว่าตั้งใจมากๆที่จะ ถ่ายทำออกมาให้ทุกคนได้ดู เพราะว่าถือว่าเป็นผลงานที่ใหม่มากๆ ไม่ใช่แค่สำหรับฟ้าอย่างเดียว แต่ว่าใหม่มากๆในเรื่องของเนื้อเรื่องที่ยังไม่เคยมี แบบพล็อตแบบนี้ในประเทศไทยอะไรเงี้ยซึ่งเราก็ตั้งใจที่อยากจะนำเสนอ
โอ้โห
เพราะว่ามันจะสะท้อนอะไรหลาย ๆ อย่างมาก ๆ เลยในสังคมด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
ก็เดี๋ยวรอติดตามกันได้เลยนะครับแหมต้องบอกว่าเป็นผลงานที่ได้ฟังแค่นี้ก็รู้สึกแบบเฮ้ยเราตื่นเต้นแล้วก็อยากจะรอชมรอได้เห็นจริงๆแล้วนะครับยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับทั้งสองคนด้วยนะครับผมเอาล่ะสุดท้ายเดี๋ยวเรามาถ่ายรูปกันดีกว่า
ได้ค่ะ
นะครับกับเราแฟนคลับทุกคนวันนี้ที่โอ้โหมารอกันแบบว่าตั้งแต่เช้าๆเลย
ค่ะ
นะครับโอเค นะฮะมา ทุกคนครับ เราเก็บไมค์ก่อนไหมฮะหรือไงดีได้ไหมได้ไหมได้ไหมเดี๋ยวเราเก็บไมค์ไหมฮะตอนนี้ให้น้องโพสท่าน่ารักน่ารักได้เลยนะครับ โอเคนะฮะประมาณนี้ได้ประมาณนี้ได้ นี่ ทุกคนด้านหลังเห็นหมดเลยนะนับ1 2 3ครับพูดคำว่า Merz Aesthetic พร้อมกันนะฮะรอแบบ1 2 3 Merz Aesthetic เย้ โอ้ยน่ารักมากน่ารักมากเห็นทุกคนนะ love love ก็ได้ love love ก็ได้ชู2นิ้วได้หมดเลยฮะ one two three Merz Aesthetic เย้ โอเค เอ๊ะปกติสองคนนี้เวลาเขาถ่ายรูปนี่เขามองตากล้องหรือเขามองตากันนะ ครับผมพอดีตะกี้แอบสังเกตเห็นนะ
ค่ะ
ครับน่ารักดีครับไม่มีอะไรครับแค่นี้แหละฮะ
อ๋อแซวเฉย
ครับผม โอเคเรียบร้อยนะฮะเป็นกำลังใจกับทั้งคู่นะฮะแล้วก็เดี๋ยวรอชมผลงานแล้วกันหลังจากนี้นะครับก็ขอให้ประสบความสำเร็จแล้วก็ทุกคนก็รอเป็นกำลังใจกับทุกคนให้กับทั้งสองคน
ค่ะ ได้ ค่ะ
แบบนี้ตลอดไปแน่นอน
ได้ค่ะ
นะครับ
ว่าแต่เมิร์สมีพรีเซนเตอร์หรือยังคะ
นั่นแน่ เอาแล้วเอาแล้วขายกันตรงนี้เลยขายกันตรงนี้เลยนะครับ
ฝากไว้ในอ้อมใจด้วยนะคะ
ครับผมชาลอตละ
กำลังคิดอยู่ว่าวันนี้ได้เอาปากกามาไหมเพราะว่าจะได้เซ็นสัญญา
เพราะว่า โอ้โห เซ็นกันตรงนี้เลยนะฮะเดี๋ยวเราไปเซ็นกันที่เลาส์ด้านนู้นนะครับเรามีห้องเดี๋ยวไปคุยกันได้อ่ะเพราะฉะนั้นครับวันนี้ขอบคุณมากๆแล้วก็มีความสุข happy มากๆเลยครับทุกคนครับส่งให้กับอิงฟ้าแล้วก็ชาลอต นี่ ขอบคุณนะครับอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตรูปคู่อีกหนึ่งรูปนะครับแม่ และเก็บ moment กันเต็มที่เลยนะครับวันนี้ทุกคน happy ไหม enjoy มากสนุกมากเลยนะครับ ขอบคุณทุกคนมากๆจริงๆนะครับโอ้มากันเยอะมากแต่ว่ายังสามารถมากันต่อได้นะครับจนถึงวันที่ 7 สิงหาคมนี้เลยนะครับสำหรับ Merz Aesthetic Expo นะครับกับ House of Confidence นะครับ เอาละครับเรียบร้อยนะครับขอบคุณนะครับทุกคนส่งเสียงหนึ่งทีได้ไหมฮะ น่ารักขอบคุณมากขอบคุณมากนะครับจ๋า
ขออนุญาตหยุดต่อยสัก5 วิได้ไหมคะ พอดีอ่ะอยากได้รูปยังไม่ได้รูปเลย
อ๋อ เดี๋ยวน้องชาลอตจะขอถ่ายรูปเพิ่มเติม ถ่ายรูปเชิญเลยครับเชิญเลยฮะเก็บภาพเลยครับเก็บภาพเลยครับ
พี่ฟ้าไม่ขึ้นไปหรอ
นี่ เชิญนะฮะ ขอบคุณนะครับ โอเคขอบคุณทุกคนนะ ครับผม อ่ะเอาล่ะช่วงนี้ก็เดี๋ยวทุกคนก็สามารถที่จะนะครับไปร่วมกิจกรรมกับทาง Merz Aesthetic กันต่อได้นะฮะอ่ะช่วงนี้เดี๋ยวเราพักเวทีสักครู่หนึงครับเดี๋ยวกลับมาพบกันช่วงต่อไปนะฮะสวัสดีครับ นะ ขอพูดไปก่อนไม่มีอะไร พูดไปก่อนมันเป็นคำสร้อยฮะ
บายบาย เจอกันวันที่ 6นะคะ เฮ้ยนั่นแม่ของฉัน